อันนี้มาแอลกากโต้งนะเจ้า ดูวิวรอบๆนะคะ สวยมากเลย ขับไปถ่ายไปคันนี้รอนี่จอดนี่ก็ได้เนี่ยที่เนี่ย จอดน่ะบอ
อืม
เออจอดนี่เลย
บ้านนี่เหมาะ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 
ปูนจอดบ้านหลังปูนมึงจอดบ้านหลังปูนเดี๋ยวกูบอกมึงจอดตรงนั้น
เปลือกลำไย
คลิปนี้อาจจะมีคำที่ไม่สุภาพนะคะผู้ปก
แฮนซัม
ผู้ปกครองกรุณาเอ่ออย่างก็
คือว่ามึงกูเหม็น
เหม็นส้มอย่างเหม็นส้มลำไย
พวกบ้านนี่กับหมอ
เออนั่นแหละบ้านนี้เป็นร้านกาแฟ เนี่ยมึงจะจอดนี่อุดหนุนบ้านไหนกันได้หรอ
แกควายอ่ะ
อืม มันต้องจอดอุดหนุนจอดแต่มุนเนี่ย เดี๋ยวจอดไหนดีวะอ๋อไม่มีลมจอดท่านเดี๋ยวเลี้ยวขวาไปดิ
ก็สวยนะเออชิลเนาะ
เนี่ยร้านน่ะดูเออชิลน่าจะเข้าไปกินกันละ ไปกินไปกิน
ก็มันข้ามแล้วเนาะ
ข้ามแล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเข้า
ถ้าเมื่อวานนี่โอเคอยู่อะ
อืมเลี้ยวขวาแล้วตั้งสื่อลงนี่เลยได้หรอ
ว่าไปเลยอย่างนี้
เขาแล้วกลัวรถถีบตั้งสื่อ
มันรถถีบอันนี้มันรถเก๋งกูไปเลยแล้วรถกูขึ้นมาได้ยังไง
นะ
ตั้งชื่อไหน
เนี่ย อ๋อเป็นน้ำมาได้
ใครจะไปตั้ง
คนแล้วนี่
โต้งมาย่า
ได้อย่างไร
ที่กูทายขี้ควายอ่ะ
ตั้งชื่อมึงนี่แบบว่า
เออเอาเนอะ
อ๋อมาได้มาได้เออมาได้
แล้วคุณแม่เกี่ยวพี่หน่อยนี่เห็นว่าคนได้กินบาร์ละ
อืม
ไอ้ฟรีอยู่ที่นั่น
หวบลงฮะนะ
มันนี่กูทายเหอะ
วิวงามเวอร์อ่ะวิวสวยมากเลย
อืม
โอ้แห้งงามไปนะไม่ขอแห้งเลยแห้งแห้งแห้งมาก
แห้งก็มีอย่างก็มี
ไม่แห้งไปหมดนะคะแต่วิวสวย
ขอให้เป็นเป็นเป็นแบบว่า
อืมเนี่ยสถานที่ออกกำลังกายจ็อกกิ้งมึงมาอย่างใดก็ได้
หื่นกลางๆนี่ยังได้เมื่อคืนนะ
เอาดองเลย
ตรงนี้นะ ต้องฝ่าได้ไง โอ้ยอย่ามาแห้งมันเหลืองอินดูข้าวอินดูหญ้าอีกเฮ้ย
ผมจุ่มอยู่น่าจะพูด
ระวังรถนั้น
โอ้ยฟีนน่ะบรรยากาศนะโลด
โอ้ยบรรยากาศ
มึงแอบซ้าย
เนาะ
หอมมากเลยคุณแม่ปิดอันแอร์ก็ได้เหรอ
อ้าย คุณแม่ไปแอบซ้ายก่อนเจ้ารถพ่วง
เป็นยานรถพ่วงมันไปได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ไปได้อยู่
เดี๋ยวระวังป่ามาร่วมเจ้าคุณแม่ไปเลยเจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีเจ้า
อ้ายบรรยากาศดี
แต่มันขายนาน
โอ้ถ้ามีที่จอดรถนี่ไทย
โอ้ย
เขา
เหมาะเนี่ย
เลิศเนาะ
เขาแพลงกลางถนนนี่บอ
อัน
พูดอะพวกเราตายจากโควิด สิบเก้า น่ะ
ต้นมะตันก็มีค่ะ อ๋อมี
คนไทย
บรรยากาศมันกิน
ที่จอดแล้วกูจะไปกลับรถตรงใดน่ะ
อย่างไม่ไหม้
ไปก่อนติ๊กๆมันมีที่กลับรถ
เอากลับตัวก็ไม่ได้จะไปกลับไปไม่ถึงเลยเฮ้ย
ต้องไปสู่ซอยแล้วก็ปิกมาใหม่
นี่เหรอนี่เหรอจอด
เออ
จะไปเดินไปจอดพูดหน้าตะกี้ปฏิลานโล่งๆพูดน่ะ
ล้างโหลงก็ได้แต่ไปจากสุดซอยนี่ก่อน
เออเราไปที่แอลกันค่ะเก็บบรรยากาศกันนะคะ
เนี่ยบรรยากาศดี
มีแค่นี้โลดเลิศเวอร์
มึงมาแหมกรรมตอนอันนั้นเขาห่วงข้าวสีเหลือง
อืม
ม่วน
พบว่าขึ้นกา
แม่น
เมื่อทุ่งข้าวสีทองพองอำไพอ่ะ
ยองจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
ยองจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินนะว่าเออเยอะกูนี่ เอ้ยอะไรกิดไปกิดไปอะคะเนี่ยอะไรแคบไปติกๆแล้วคะเนี่ย เอา
ไปแหมไปจนนั่นอะ
แต่จะจะได้ถอยออกนะมึงเฮ้ย
มาถอยมีซอยแล้วก็
ก็มีบ้านคนอยู่เหรอฮะ
มีบ้านคนไปถึงหมู่บ้านแล้วก็กลับรถปิกมาตังเก่าอย่างเก่า
แล้วมีทางออกเลย
แล้วก็อ้อมขวาไปกินควายปิ้ง
มันมีทางออกเลย
นี่วิวงามเห็นก่อนเนี่ย
งามงามแต่
งามขนาด
ก็แล้วมันมีทางออกทางหน้าเลยกะ
ทางออกทางหน้ามีเจ้าแต่มันมางามนะกะหอยออกทางเก่าเขาจะมาถ่ายหู้กันอยู่ล้อไทยก็
ไทยกาไทยกา
ไทยติดร้านนั้นล่าควายปุ่นอ่ะ
ไทยสิครับ สวยมากค่ะ
อืม
เก็บใบข้างใน
โอ้ยมีวัวมีควายนะคะ
อืม
เก็บแล้ว
นี่อย่างก็งามหมดนี่
บรรยากาศแบบนี้ชาวกรุงคงอิจฉาเราแย่เลยสิเนี่ย
อืม
ชาวกรุงกับชาวในเมืองค่ะ มีโอกาสสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะคะ
เดี๋ยว
โอ้ ย
Say hi ค่ะ Say hi
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันมาได้ใส่แว่นนะ
<laughs> คุณแม่อัน หน้าเข้าไปเหี่ยวไปไปเกิงแล้ว ก็คุณแม่งามดีอ่ะ
สวยมากค่ะ
อืม
เราใช้อ่า Galaxy Note สิบ Plus นะคะ
วิวเป็นวิว
สวย นี่แหละค่ะ เรามีมือถือเครื่องเดียวเราก็ถ่ายคลิปได้ค่ะ
อืม
ถ่ายคลิปลง YouTube แล้วทำทำจากมือถือหมอแม่ทำทุกอย่างหมอแม่ทำทุกอย่างผ่านมือถือเครื่องเดียวนะคะแต่ตอนนี้ติดอยู่แค่ที่ว่าอ่าเดี๋ยวต้องซื้อใหม่
ดอก
ซื้อแล้วแต่ยังใช้มาได้เตื้อ
ซื้อไม้ที่มันเกี๊ยวอาหารอ่ะ
เจ้า ซื้อไม้อันติดอ่ะ
ที่เขากินปลาหมึกกรุบกรุบนะ
เออไม้กันรับเสื้อซื้อแล้วค่ะ แต่ว่า ค้างอะแดปเตอร์
ที่โอพอลี่บอกมึงอ่ะ
อืม
โอพอลี่ว่าใดก็
อันนั้นมันเป็นไม้สำหรับไลฟ์สดนั่งอยู่กับตี้ไม้แบบนั้นน่ะ เข้าใจว่าอันตั้งใจกัน แต่ว่าอย่างเฮาเฮาไปห้านเจนี่เฮาจะใจไม้แบบนั้นแบบได้ค่ะ เราต้องใจไม้หนีบหนีบติดเสื้อ
เขาต้องไปถ่ายรูปเป็นธีม ก่อน
นี่นี่นี่เอาเพลงอ่ะทางขวานี่อ่ะ
อืมถ่ายนั่นนะ
เหม็นเหม็นน้ำเน่า
น้ำมันใหญ่
ตัวนั้นอย่าง
โอ้ยบรรยากาศดีจังเลยอ่ะ
เฮ้ยบรรยากาศดีเวอร์อ่ะ นี่ตังใดเจ้า เดินไปแป๊บ เจ้าได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ หม่อมแม่แชนแนลนะคะ วันนี้ปามาแอลโต้งทำแล้วเจ้า เดี๋ยวขออ่าพิธีกรร่วมค่ะเชิญพิธีกรร่วมค่ะมาดามค่ะ
อ๋อ รถมา
มาดามหน่อยนะคะ ตอนนี้ที่ไหนเจ้า
ที่นี่บ้านธิเจ้า
ที่นี่บ้านธินะคะ ที่นี่บ้านธิ this is บ้านธิค่ะ
บ้านธิอันนี้คือกลางต้องของกลาง กลางเมืองบ้านธิเจ้า
อันนี้อยู่ อันนี้อยู่กลางเมืองเลยค่ะ
กลางเมืองของบ้านธิเจ้า
โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่านี่คืออยู่กลางเมืองอ่ะ
กลางเมือง
กลางเมืองนี่ว่ากลางเมืองมีโต้งโตยค่ะ
กลางเมืองบ้านธิ เจ้า
อ๋อ อันนี้ ชุมชน อะไรนะชุมชนท่องเที่ยวบ้านแพะอีว่า
ปาลานปาลาน บ้านแพะปาลาน
แยกกลางโต้งตอนนี้เราอยู่ตรงแยกกลางโต้งเลยนะคะ
อืม นี่เป็นแลนด์มาร์คของบ้านธิ
อ๋อ นี่เป็นแลนด์มาร์คเลยนะคะ
อืม
นี่ค่ะ อยากให้แบบโอ้ย อยากให้ท่านผู้ชม สัมผัสบรรยากาศตรงนี้จริงๆเลยคือ
แล้วเปิ้นกำลังจะ เนี่ยมาปลูกข้าวตัว
อากาศดีอ่ะบะฮ้อน
อืม
เพราะว่ามันมามีแดดแล้วค่ะ ตอนนี้มืดฟ้ามืดฝนค่ะ
อืม
ฝนเริ่มตกมาตรงปูนแล้วค่ะ
กระเทยมาเจ้าฟ้าฝนเลยแบบมาตัวบึ้ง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 เจ้า
อ๋อ ต้อนรับค่ะ ต้อนรับฝนฟ้าต้อนรับหม่อนแม่
ต้อนรับกระเทยเจ้า
เออหม่อนแม่ <laughs> ต้อนรับหม่อมแม่เจ้า
โอเคเขาก็เตียวไปแอวตามกลางโต้งคันนา
ไปเอาเตลแอลตะมุนนี้ดีกว่าค่ะ
พ่อแม่ระวังอย่างไปขี้ควายนะเจ้า
อาบาบาอันนี้บัได้ใส่ชุดลงโต้งมาเลยอ่ะ
เออ
ปินเซอร์อ่ะอันนี้อะไรอย่างค่ะ
เซอร์ พวกลูก
อันนี้ข้าวกะ
เข้าศูนย์หญ้า
อันนี้มีทั้งอันอ่าทุ่งนาเออทุ่งนาว่าทุ่งหญ้าและก็ทุ่งข้าวค่ะ
เออ ทุ่งหญ้าทุ่งข้าว
ศูนย์ห้าศูนย์อานะศูนย์เลยค่ะแต่บอกเขามีน้ำเนาะแถวเนี้ย
อืม อันนี้คือตอนเย็นคือเป็นสถานที่ออกกำลัง หล่นนี้ปัจจัยหล่นนี้ไม่มี
อ๋อจ้า อันนี้เป็นเขตชุมชนนะคะใช่ไหมเขต
เขตใจกลางเวียง
อันนี้ตรงตรงเพชรเป็นอะไรครับหมู่บ้าน
ไอ้ปูนเป็นบ้านปลาลาน
ปลาลาน
อันนี้เป็นบ้านที่
ตรงนี้ปลาลานค่ะขวามือคุณแม่เป็นปลาลานนะคะขวามือหมอแม่เป็นหมู่บ้านปลาลานนะคะ
เออ อืม
และซ้ายมือนี่เป็นบ้านธินะคะบ้านธิลำพูน
บ้านที่
แล้วข้างหลังนี่คือดอยอะไรคะ
บ้าน ดอยงมเจ้า
อันนี้ดอยงุ้มแหมแล้วค่ะดอยงุ้มมีแล้วดอยแง้นมีไหนค่ะมาดามคะ
ดอยงี้ ดอยแง้น่ะเบิร์ดกับเจ้า
ดอยแง้นไปบืดไปหนึ่งกับมาบืดไปหนึ่งอันมาดามจะปาไปพอดอยแง้น
ดอยเลี่ยมดีกว่า
ขอดอกได้ไหมคะทัชโหได้ไหม ขอดอกที่ห้า นี่
ดีคุณแม่ปุ่งลงกัน
เสียดายเนาะผมมีอัน
เขาต้องถ่ายหูปกันนะเขาต้องถ่ายหูปถ่ายหูป
มามีน้ำมามีป่าแล้วเนาะ
เราต้องมาคิดถ่ายหูป นี่เราดอกปอเทืองสีเนี้ย สีบานเย็นอ่ะ ปอเทืองสีบานเย็น
เหรอ
อืม
อ้าวเหมือนดอกอันนั้นเลยที่ปอกกับน้ำพริกอ่ะ
ปอเทืองสีบานเย็น
ทำไมมันมาเหมือนปอเทืองอ่ะ เพราะว่าปอเทือง
กูว่าไปเลยกะ
บาดใจละอันนี้บาดใจนี่ดอกอะไรอย่างกับบอกหูค่ะ
กูว่าไปเลย
นี่ดอกอะไรก็ไม่รู้นะคะถ้าใครรู้ใครรู้ช่วยตอบหน่อยนะคะไผ่หูไผ่หูจากดอกอันนี้อันตอบในคอมเมนต์กำนะเจ้าว่าดอกอะไรอย่างอันนี้หมอแม่บอกหูจักจ้า
ปอเทืองสีบานเย็น
ดอกอะไรอย่างกับหัวเนมหูไว้ก่อนเนาะ ฝั่งนู้นเขาก็ไลฟ์สดนะคะ
อุ้ยเป็นตาเหี่ยว
หม่อมแม่ปลาแอลโต้งสองมอวันนี้หม่อมแม่กับมาดำ มาหมาดำ <laughs> มาเที่ยวทุ่งนานะคะทุ่งนาที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เพราะให้หู
มีแต่บรรยากาศแต่บรรยากาศดีจริงๆบรรยากาศดีมากเย็น
นี่เรามันลงได้เนี่ยเนี่ย
ลงได้ลงเลยค่ะลงเลยค่ะลงไปเลย
ได้ค่ะ มันจะมีไม่ร้อนนะ
แล้วลงเราไปทำอะไรอ่ะ กบเขียดกับหมมีสักอย่าง
เออ
ไม่มีกบไม่มีเขียดนะคะอันนี้ไม่ใช่ข้าวใช่ไหมคะ
ไม่เข้าไม่เห็นหรอ
อันนี้หญ้า เหมือน จะว่าหญ้าก็เหมือนข้าวจะว่าข้าวก็เหมือนหญ้า พอไปย่ำข้าวไปหรือเปล่าค่ะดูแบบนี้เนาะ
เหมือนข้าวหว่านอะ
เหมือนข้าวข้าวคงจะหวานอืมอันนี้หวานเนาะคนหวานไว้
เออเออเออแม่นแม่น ที่มันแบบที่ดำอ่ะอืม
อันนี้เป็นนาหวานนะคะ
แน่บ้าน
นาหวาน
นี่มันดูพอไปพอมาเหมือนหญ้า
เราไม้คล้ายหญ้าเหมือนกันเนาะ
หญ้าหูเขา
ว่าแต่ต้นที่สวยแต่เนาะต้นสีม่วงอ่ะ
เออ
อ๋ออันนี้ผักจุ่มป่าเจ้ามันก็
ประกาศนาไหมล่ะอืม
อืมแม่นแล้วเนี่ย
ใช่
บะจ้ายอันนี้คล้ายเฉยๆค่ะบะจ้าย
ผักกาดนาอืมแม่น่ามีผักกาดนา
ผักจุ่มป่าที่อันคุณแม่ไปเก็บวันนั้นนะคะคนละอันกัน
ผักกาดนา
แต่ดอกนี่เหมือนดอกที่กับน้ำพริกแกนะ
อืม
ยังนั่งตรงนี้ นี่ก่อนยืนได้ก่อน เนี่ย
อย่างเป็นอย่าง ไม่ได้มีโอกาสมา
สวยอ่ะ
แต่กล้อง
เอ๊ะแบบสดชื่นเนาะโอ้ยอยากนอนเอออยาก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 เอานอนอยากอ่ะถูกกระ
ไป
ไปหูกะ
ถ่ายไปแต่บะอู้แต่บะอู้กระถ่ายไปอยาก
ข่มขืนข้างปาก
หอบเขินแล้วลืมเย็ดค่ะ
อุ้ยอ่ะ อุ้ยอันนี้ที่มันนั้นแตกนะมันจะกะ
เออแต่งเหมือนต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กแต่งในน้ำลายอ่ะ
ที่เขาโอมอ่ะโอมแล้วมันจะนี้จ้ะ
อืม
หมดใจละ
โอ้ยคันอยู่เว้ย คัน
แตกนะแต่มันต้องแช่น้ำหรือเปล่า
เมลเล่าไลฟ์กะ เมลเล่าไลฟ์สดอย่างอ่ะ
เนี่ยเขาจะถามว่าหมอแม่อมอะไรวะ อันนี้หน่วยอย่างกับโหเขาจูหมอแม่อมว่าเขาบอกว่ามันจะแตกในปากว่าการอมเจ้านะ
สอบไปอย่างที่แตกในปาก
แตกในปากไปเลยถ้าแตกในปากนั่นโลด แต่แตกสักกำ คานเจ้านอนลงไปนอนแย่กำเนิดจะคานขนาด
มีคนพอเป็นร้อยเลยอะ
โอ้โหเป็นร้อยเลยกะ
คนละสามทีสามสามทีเกาะกันเกาะกันสามคน
มีส่วน
น่าจะให้สัตว์ขึ้นมาสักอย่าง มาดามคะมาดามมาปิดเบรกก่อนค่ะ เฮ้ยลาท่านผู้ชมก่อนสิคะ <laughs> มาดามอารมณ์เสียแล้วค่ะมาดามอยากกินข้าวเจ้า
ก็กูบอกกันหยกอีกอยากกินลาบควายเจ้า
ค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปซอกกินอันกินลาบกินจิ้น
กินซ่ากินกิน
ซ่ากินอะไรอย่างกับบะฮูเตื้อเดี๋ยวเราเดี๋ยวไปเอาตั้งหน้าเป็นไปนะคะเอาข้างหน้าเป็นไปว่าเป็นว่าอะไรนะเอาข้างหน้าเป็นไปว่าเดี๋ยวเราไปข้างหน้าเรื่อยๆแล้วกันเนาะถ้าเราเจออย่างเดียวเราก็แวะกินแล้วกันเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ให้เสพบรรยากาศอ่ะ
เจ้า เจ้า ค่ะ
ท้องทุ่งนาบรรยากาศฟินๆบ่ได้พอแล้วเฉยๆพอแล้วเนาะ
เจ้า เจ้า
ไว้เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไป
โอกาสหน้าเจอมาแอวบันทีใหม่เนอะเจ้า
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาเอาใหม่ค่ะอันนี้ภาษายองนะคะเอาใหม่ค่ะ
ภาษายองโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสมาแอวบันทีใหม่เนอะเจ้า
อ่าแปลว่าโอกาสหน้าเชิญมาเที่ยวบ้านธิใหม่นะคะสำหรับวันนี้หม่อมแม่และก็มาดามต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะช่องหม่อมแม่แชร์นาวภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ดังคือ <laughs> ดังคือ
นั่นเราผมจบ
เออ อย่า
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.